นะเจ็บเท้าเนี่ยยี่สิบวันละเนี่ยตำแหน่งที่เจ็บเนี่ยชัดเจนนะเนี่ยดูนี่หนึ่งเนี่ยข้อเท้าบวม ที่มันเจ็บตรงนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะอยู่ตรงนี้นะมันบวมทั้งเท้าเลยตรงนี้ข้อเท้าบวมกับไม่ได้สองนิ้วหัวแม่เท้าบวมด้วยตรงนี้นะคนไข้เนี่ยเลยลงน้ำหนักได้ลำบากคนไข้มีประวัติเป็นเกาต์อยู่แล้วงั้นไอ้ที่มันจะเจ็บแบบนี้แสดงว่าการรักษาเกาต์เนี่ยคุมยาได้ไม่ดี งั้นพอคุมยาไม่ดีกินยาไม่สม่ำเสมอมันเลยทำให้ไอ้ระดับยูริกมันสวิงพอสวิงเลยทำให้มีการตกตะกอนแล้วก็ทำให้มีอาการแบบนี้จะเป็นเป็นหายงั้นการรักษาเกาต์เนี่ยในระยะเฉียบพลันแบบนี้เดี๋ยวเราฉีดยาทานยาพรุ่งนี้ก็หายแล้วแต่ว่าการรักษาระยะยาวเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันจะต้องไปกินยาควบคุมยูริกนะซึ่งการกินยาควบคุมยูริกเนี่ยต้องไปประเมินก่อนว่าไอยูริกที่มันเกินในร่างกายเนี่ย
โอ้
มันเกิดจากสองเรื่องหนึ่งก็คือร่างกายผลิตออกมามากเกินไป หรือไตเนี่ยไม่สามารถจะขับยูริกออกมาได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ตรวจเนี่ยหนึ่งต้องไปตรวจเลือด อันที่สองก็คือตรวจดูปัสสาวะเพื่อตรวจปัสสาวะเนี่ยจะได้แยกว่าถ้าเกิดไตมันขับปัสสาวะได้ดีเนี่ยยูริกในในปัสสาวะก็เยอะแสดงว่ามันเกิดจากร่างกายสร้างเยอะการใช้ยาก็จะใช้ยาอีกตัวหนึ่ง นะกับอันที่สองขณะเดียวกันเราอาจจะต้องไปตรวจยีนเรื่องของการแพ้ยาด้วยเพื่อเราจะเลือกยาได้ถูกต้องไม่งั้นบางตัวยาบางตัวกินเข้าไปแล้วมันแพ้ นะงั้นเดี๋ยววันนี้ที่ผมจะทำเนี่ยหนึ่งก็คือจะดูดน้ำออกให้จะฉีดยาลดอักเสบให้แล้วจะส่งน้ำไปตรวจแล้วก็ส่งไปตรวจเลือดด้วย แล้วก็อันนี้ต่อไปนี้คือมันคงต้องรักษาระยะยาวเพราะว่าถ้าเกิดไม่รักษาปุ๊บเนี่ยอีกหน่อยเป็นลาเป็นเกาต์นานๆเนี่ยมันจะเกิดก้อนที่เรียกเป็นโทไฟ หรือว่าเป็นก้อนเนี่ยมันเกิดตรงตะปุ่มตะป่ำขึ้นอันนี้ก็เริ่มจะเป็นแล้วเนี่ยเท้ามันใหญ่ขึ้นและปัญหาคืออีกหน่อยจะใส่รองเท้าลำบาก นะอันนี้หนึ่งแล้วก็เวลาเป้าหมายในการรักษาเนี่ยคือยูริกเนี่ยต้องน้อยกว่าหก นะ
อุ๊ยตรวจอะไร
เจ็ดจุดห้าของสองสามปีที่แล้ว
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ไปตรวจอีกเลย
อ่า ไม่ดีไม่ดีเลย
อ่า
ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
เอาตามเนี้ยครับ